ในข้อ 13 ครับ ข้อนี้รู้จำนวนพนักงานทั้งหมดครับ 1,080 คน
ครับ
ชายหญิงรวมกันมี 1,080 นะ
ครับ
เขาบอกว่าอัตราส่วนชายต่อหญิงเป็น 5 ต่อ 4 แปลว่าชาย 5 ส่วน หญิง 4 ส่วน รวมทั้งชายทั้งหญิงก็ต้องเป็น
เก้า
9 ส่วน แล้ว 9 ส่วนเท่ากับจำนวนพนักงาน 1,080 คน ตรงนี้ลูกตามทันไหมลูก
ครับ
นะครับ ลูกอาจจะคิด 1 ส่วนออกมาก่อน 1,080 นี่คือ 9 ส่วน ถ้าส่วนเดียวก็หารด้วย 9 ก็จะได้ส่วนละ 120 ส่วนละ 120 ถ้าลูกต้องการคิดพนักงานชาย ส่วนละ 120 5 ส่วนก็ 120 คูณ 5 ถ้าลูกต้องการคิดพนักงานหญิง ส่วนละ 120 4 ส่วนก็คูณ 4 งงๆไหมครับ
ไม่งงครับ
หรือลูกรวบรัดให้เร็วกว่านั้น พนักงานชาย 5 ส่วน พนักงานทั้งหมด 9 ส่วนดังนั้นพนักงานชายจึงเป็น 5 ส่วน 9 ของทั้งหมด งงไหม
ไม่ครับ
คิดแบบนี้ใครงงบ้าง คือถ้าลูกไม่คิดแบบนี้ ลูกก็ต้องคิดแบบที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี้ย 9 ส่วนเท่ากับ 1,080 ลูกคิด 1 ส่วน 1,080 หาร 9 ได้ส่วนละ 120 แล้วก็ชาย 5 ส่วนก็ 5 คูณ 120 หญิง 4 ส่วนก็ 4 คูณ 120 นะ แต่ถ้าลูกดูแบบนี้เข้าใจได้ มันก็รวบรัดลงมาได้ เคลียร์นะลูก อ่ะ งั้นพนักงานหญิงนะครับ เอาพนักงานทั้งหมดลบพนักงานชาย ลูกก็จะได้พนักงานหญิง หรือลูกจะใช้ 4 ส่วน 9 ของพนักงานทั้งหมดก็ได้ ก็จะได้ค่าตัวเดียวกัน สับสนไหม
ไม่ครับ
อ่ะ เขาบอกว่าเราแยกได้แล้วนะ ผู้ชายมีเท่าไหร่ ผู้หญิงมีเท่าไหร่ แยกได้หมดแล้วนะ
ครับ
เขาบอกว่าพวกพนักงานชายเนี่ย มีพวกที่แต่งงานแล้วกับยังไม่แต่งงานเป็น 7 ต่อ 5 แปลว่าพนักงานชายทั้งหมดกำลังจะถูกแบ่งใหม่ละ เป็นทั้งหมด 12 ส่วน แต่งงานแล้ว 7 ส่วนนะ 7 ส่วน 12 ของพนักงานชายแต่งงานแล้ว ข้อนี้สนใจว่าพนักงานชายที่แต่งงานแล้ว มากกว่าหรือน้อยกว่าพนักงานหญิงที่แต่งงานแล้วอ่ะสนใจพวกแต่งงานแล้ว ชายแต่งงานแล้วกับหญิงแต่งงานแล้วนะอ่ะจากชายมีทั้งหมด 600 ครับ แต่งงานแล้ว 7 ส่วนยังไม่แต่ง 5 ส่วนรวมเป็น 12 ส่วน ดังนั้นชายแต่งงานแล้วคือ 7 ส่วน 12 ของชายทั้งหมด ตามทันหรือเปล่า ตรงนี้ตามทันหรือเปล่าลูก อ่ะดังนั้นชายแต่งงานแล้วนะครับ 7 ส่วน จะเมื่อเทียบกับชายทั้งหมดคือ 7 ส่วนรวมกับ 5 ส่วน 7 ส่วนนี้คือแต่งแล้ว 5 ส่วนนี้คือยังไม่แต่ง รวมกันก็เป็นชายทั้งหมดใช่ป่ะ ก็เลยเป็น 7 ส่วน 12 ของชายทั้งหมดของ 600 ตรงนี้ 2 5 60 มี0 1ตัวก็ 50 7 คูณ 50 ก็ 350 เนี่ยได้แล้ว ได้ชายที่แต่งงานแล้ว เดี๋ยวหญิงที่แต่งงานแล้วเราก็จะทำคล้ายๆกัน อ่ะถ้าลูกไม่สับสนครูต่อนะ
ครับ
อ่ะมาดูตรงหญิงบ้างครับเขาบอกว่าหญิงแต่งงานแล้วต่อยังไม่แต่งงานเนี่ยเป็น5 ต่อ 3แปลว่าหญิงทั้งหมด เป็น8ส่วนละ หญิงแต่งงานแล้ว5ส่วน แสดงว่าหญิงแต่งงานแล้วก็คือ5 ส่วน 8ของหญิงทั้งหมด หญิงแต่งงานแล้วจะกลายเป็น5 ส่วน 8ของหญิงทั้งหมด5ส่วนเทียบกับหญิงทั้งหมด5 บวก 3 8ส่วน5 ส่วน 8ของก็คูณหญิงทั้งหมด480 8ไปตัดได้60 60คูณ5ก็ได้300คำถาม ชายแต่งงานแล้วมากกว่าหรือน้อยกว่าหญิงแต่งงานแล้วคำถามแรกไหนลูกตอบสิมากกว่าหรือน้อยกว่านี่ชายแต่งงานแล้วนี่หญิงแต่งงานแล้วลูกจะตอบว่า
น้อยมากกว่า
มากกว่า มากกว่าอยู่50เขาถามทั้งว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าด้วยงั้นตอนตอบลูกก็ต้องตอบเรื่องมากกว่าหรือน้อยกว่าด้วย นะแล้วก็ อยู่เท่าไหร่ด้วย สรุปมากกว่าอยู่50คนนะครับ งงๆอะไรกับข้อนี้บ้างหรือเปล่าลูก